สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับเรา JOK นะครับผม วันนี้ก็เราจะมา review Deck Recipe ของ Oracle ทิงแทง
Oracle Think Tank นะฮะ
ให้ดูนะครับผม ก็เกรดศูนย์เริ่มจาก Scarlet Witch Ruru
Scarlet Witch Lulu นะฮะ
อ่าตัวนี้เอ่อ skill เขาบอกว่าเมื่อสาม life ทับเขา ถอยเขาออกมาแล้วก็ถอด soul สองใบจั่วหนึ่งใบนะครับผม
เมื่อเข้า turn ที่ life เกรดสามนั่นเองนะฮะ ก็ถอดถอดตัวลูลูออกมาเป็นฟอรันนะฮะ
อ่า
ไปวางในช่องไหนก็ได้ในช่อง rear guard
ใช่ ก่อนหน้านั้นคือ
นะครับผม
life แล้วถอยไม่ได้นะครับผม
ถอด อ่าฮะ เกรดหนึ่งเกรดสองทับไม่ได้นะครับผม
ต้องเป็นเกรดสามเท่านั้น
อ่าพอเกรดสาม ride ทับปุ๊บฟอรันปั๊บถอด
ปั๊บ
soul สองใบก็คือเกรดหนึ่งเกรดสองกับเกรดหนึ่ง
ถอด soul สองจั่วหนึ่ง อ่าจั่วหนึ่งครับผม
ใน soul นั่นเองจั่วหนึ่งใบนะฮะ
ก็จบกันไปเกรดศูนย์นะครับผม ต่อมาเป็นเกรดหนึ่งผมขอเริ่มด้วย พี จี แล้วกันครับ พี จี deck นี้ผมใส่สี่ใบครับผม อาจจะเห็นว่าทุกที่ผมใส่สามนะครับผม
พีจีนะฮะ
แต่อันนี้ผมใส่สี่เพราะว่า van เรายืนแค่สิบ
ครับผม
คือสมัยเนี้ยเขายืนกันสิบเอ็ด สิบสามหมด เอ้ยสิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ดหมดแล้ว
ในส่วนของร่างก่อนคอร์สไลท์เนี่ย
มี อ่า มีเราด้วยแหละยืนสิบเราก็เลยต้องใส่เยอะนิดนึง นะครับผมก็สี่ใบครับ ต่อมาก็เป็นวานิลานะครับผม อันนี้ใส่สี่ใบครับผม อันนี้ใส่สี่ใบความสามารถไม่มีอะไรครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็น Battle Sister Coco R นะครับผม อันนี้ใส่สองใบ อันนี้เขาบอกว่าเมื่อลงช่อง V หรือช่อง R ก็ตาม เราสามารถเปิดการ์ดใบบนดูได้ หนึ่งใบนะครับผม ถ้าเอาก็ไว้บน ถ้าไม่เอาก็ไว้ใต้ครับผม ความสามารถนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ต่อมาก็เป็นวีรสตรีสงครามไซโยริฮิเมะนะครับผม อันนี้ใส่สองใบ อันนี้เขาบอกว่าเมื่อ van ยืนเป็น เอ่อ
อามาเทระสึ
ซีโอ อาร์ ซี โอ มาเทระสึตัวนี้ตีสิบนะครับผม ก็ใส่สองใบเกรดหนึ่งก็จะประมาณสิบสี่ใบครับผม
ประมาณนี้นะฮะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอ้ยสิบสองเหรอครับ เดี๋ยวนะผมขอนับใหม่ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้ผมใส่เกรดหนึ่งสิบสองใบเอง deck นี้ค่อนข้างจะจัดแปลกไม่ค่อยได้เล่นนาน เกรดสองก็จะมีตัวนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยเทพนักสู้สุสานโอนะครับผมสี่ใบ ความสามารถของเขาก็บอกว่าเมื่อ van เป็นซีโออามาเทระสึตีสิบสองนั่นเอง ต่อมาก็เริ่มที่แม่ชี เอ้ย เริ่มด้วยแม่ชีนะครับผม Battle Sister Mokka นะครับผม อันนี้สามใบครับผม
มอคค่าความสามารถทำอะไรได้ครับผม
อ่าเมื่อการ์ดบนมือมีสี่ใบครับผม มอคค่าจะตีจาก แปดพัน เป็น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อ่าบวกเพิ่มอีก สามพัน นั่นเอง แล้วก็วานิลายืนหมื่นใบเดียว ครับผม แล้วก็มี ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย ผม แหม ผมว่าแล้วทำไมเกรดหนึ่งผมมี สิบสอง ใบ ขาดใบนี้ไปนะครับผม ขอ
มิว
อ่า มิว ความสามารถคือบูทหมื่นเมื่อมีการ์ดบนมือเกินสี่ใบนะครับผม หรือสี่ใบ บนมือ เกรดหนึ่งเมื่อกี้ก็จะเป็น สิบสี่ ใบครบแล้วนะครับ เกรดสองผมก็ขอเริ่มนี่
ไลบรา
ไลบ้าตาช่างนะครับผม ตัวนี้เธอคนนี้บอกว่าเมื่อตีฮิตไม่จำเป็นต้อง van ก็ได้ครับผม
อืมตีตัวไหนก็ได้ฮะ
คว่ำสองจั่วหนึ่งนั่นเอง
ครับผม
ต่อมาก็พระเอกของเรานะครับ Silent Tom
ไซเลนทอม
อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ถึงกิตติศัพท์ของเขานะครับผมว่าเขา
รู้ๆกันอยู่นะ
ร้ายกาจยังไงนะครับผมก็
ก็คือศูนย์ห้ามการ์ดนั่นเอง
อ่าจบกันไปกับเกรดสองนะครับ เกรดสองก็มีสิบ สิบสองใบอันนี้ครับผม เพราะว่าเกรดสาม deck นี้ผมเล่นเจ็ด
อืม
เกรดสามก็จะเป็น ซี อี โอ อามาเทเลสึสี่ใบครับผม
วัติละสึ
ความสามารถของเขาก็คือ soul charge หนึ่งใบ เปิดดูใบบนหนึ่งใบ ถ้าเอาไว้ข้างบน ถ้าไม่เอาไว้ข้างล่าง
อืม
แล้วความสามารถที่สองก็คือเมื่อมีการ์ด
เมกะบาร์เมกะบาร์
สี่ อ่า อ่าใช่ Mega Blast
เมกะบาร์ก็คือเอ่อถอด
เมื่อใน soul มีแปดใน soul มีแปดใบแล้วเวลาเราตี คว่ำห้าถอดแปด ตีฮิตจั่วห้าใบ
อืม ก็คือใช้หลังจากที่ตีฮิตนะฮะความสามารถเมกะบาร์อันนี้
อ่าใช่ครับผม ความสามารถอาม่าอีกอย่างหนึ่งก็คือบวกเมื่อบนมือเรามีสี่ใบบวกพลัง สี่พัน ด้วยนะครับผม
อืม
ก็คือตีสิบสี่นั่นเอง
ถือว่าแข็งแกร่งนะฮะสำหรับ
ถ้า boost กับมิวก็เป็นยี่สิบสี่ตีคอนไลเข้าอยู่ครับ
โอเค
แต่ยืนหมื่นข้อเสียคือตรงนี้แหละครับ
ข้อเสียคือยืนหมื่นนะฮะยืนหวานไปนิดนึง
ต่อมาก็เป็น เทพธิดาแห่งสุริยันอาม่าเทระสึอันนี้จริงๆผมจะใส่สามแต่ว่า deck นี้ผมลองใส่สองเล่นก่อน
อ่าฮะ
ความสามารถของเขาของเขาก็คือ Limit Break ตี hit ตี hit คว่ำสอง search หาใน deck อะไรก็ได้หนึ่งใบขึ้นมา ส่วนใหญ่คนก็จะ search หา พี จี กันนั่นเองนั่นเองครับผม
พีจี
เมื่อ ride ทับอาม่าก็ยี่สิบสาม
ครับ
ต่อมาก็คือมีเจ้าตัวนี้ Battle Sister U Fail นะครับผม ตัวนี้ก็ตีสิบสอง เมื่อมี boost แล้วตี van สิบสองนะครับผม มี boost ตีสิบสองอ่ะ เอาง่าย
ก็คือตีแวนก็ได้ตีข้างก็ได้แต่ต้องมีบูทถึงจะเป็นตีสิบสอง
ๆอ่าใช่ครับผม ต้องมี boost ตีสิบสอง
ครับผม
ส่วน trigger ก็
ทิกเกอร์
trigger ส่วนใหญ่เขาเล่นคีสิบสองแต่ผมก็รู้ๆกันอยู่ว่า deck ออมก็จะเล่นคีสิบนั่นเองครับผม คีสิบคีความสามารถของไซคีเบิร์ดก็รู้กันอยู่แล้วนะครับผมก็คือยัสโซ
ยัสโซจั่วการ์ดหนึ่งใบ
จั่วหนึ่งใบ
อืม
ต่อมาก็เป็นโรเซนส์เมกัสอันนี้ก็สี่ใบอันนี้ความสามารถเขาก็มีเหมือนกัน เมื่อลงมา boost จาก สามพัน จะเป็น หกพัน ทันที เมื่อ boost เสร็จเด้งกลับเข้ากอง
อืมหืม
เอามา reuse ของใช้ได้ใหม่ แล้วก็มีดอสองใบนั่นเองนะครับผม
ดอสองใบนะครับก็เท่ากับสรุปเป็นคิสิบใบดอสองใบฮิวสี่ใบ
ใช่ครับผม
นะฮะ
อ่า ก็เดี๋ยวต่อมาเราจะมาตั้งบอร์ดกันให้ดู
ข้ามไปในกรณียืนเป็นคอร์สไลท์เลยก็ได้นะฮะจริงๆแล้ว
อ่ายืนเป็นคอนไลท์เลยแล้วกันครับ ปิ๊บ ปิ๊บ นี่คือลักษณะ full board อืม อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็ลูลูที่ถอยออกมาเมื่อกี้ถูกไหมครับ
อืม
ข้างนี้ถ้าการ์ดบนมือเรามีสี่ใบแน่ๆแล้วตีสิบหก ตีข้างก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องตี van
อืม
ถ้า van เขายืนสิบสาม
ครับผม
อ่าส่วนอันนี้ เราก็ตียี่สิบสามเข้าแน่ๆคอไล่เหมือนกันเพราะแล้วถ้าเกิดเรามีสี่ใบมิวบูทหมื่น
ซึ่งโดยปกติหลักของ deck โอราเคิล ทิงค์แทงค์ เนี่ยจะมีการ์ดบนมือเยอะอยู่แล้วนะฮะ
อ่าเมื่อเราตีฮิตปุ๊บความสอง ปรับ search หาจากกองนะครับสมมุตินี่กองเปิดปุ๊บ search หาเลยหนึ่งใบขึ้นมือ
พี จี
อ่าแล้วก็ความไปต่อ
แล้วก็นำขึ้นมือนะฮะ
เออสับสับลืมบอกว่าต้องสับ พอเรา เปิดได้ trigger ปุ๊บข้างนี้ยี่สิบแน่ๆแล้วได้ trigger หนึ่งก็ยี่สิบห้า
อืม
อ่าแล้วบนมือเราก็จะมี พี จี ไว้กันต่อด้วย
อืม
turn หน้าปุ๊บเราความถ้าเราตี hit เราความอีก search อะไรก็ได้อาจจะเป็นตัวเล่นหรือว่า search อะไรขึ้นมากันก็ได้ครับผม
อืมฮะเพราะว่าเขาไม่จำกัดว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้นะฮะ
ก็จะประ อ่า ก็จะประมาณนี้สำหรับ deck ซี โอ อามาเทระสึ นะครับผม ก็ ถ้ามีอะไรก็สงสัยหรือว่าเอ๊ะอาม่าจัดสายอื่นได้อีกหรือเปล่าผมว่าอาม่าก็จัดสายอื่นได้อีกนะครับผม
แล้วแต่อันนี้คือแล้วแต่แนวการจัดของแต่ละคนนะครับนี่คือ deck by ออมครับผม
ถ้า อ่า ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติไม่เล่นเป็นเอ่อคอร์สไลท์อาจจะเล่นเป็น โคโค่
อ่า
รวมกับอาม่าก็ได้ครับผม
ได้ครับผมได้เหมือนกัน
เคยลองแล้วก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมค่อนข้างจะโหดอยู่นิดนึงเพราะว่าการเต็มมือหลังจากเราลงโคโค่การเต็มมือปุ๊บเราลงอาม่ามาโซแล้วดู
นะฮะ
trig บน
อืม
ถ้ามี trig เราก็เอาไม่มี trig เราก็ไว้ใต้ล่างและตัวอาม่า
อืมก็จะกดดันได้
ตัวอาม่าเองก็ตีแรงอยู่แล้วด้วย
ครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็กดไลค์ถ้าใช่กด Subscribe ติดตามเรานะฮะ
กด subscribe ผม ติดตามเราไปเรื่อยๆครับเรามีอะไรมาอัปเดตให้ใหม่ตลอดเวลาเกี่ยวกับ vanguard นะครับผม
ครับผม อ่าฮะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะลากันด้วยดีนะครับผม
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ